สวัสดีครับ วันนี้ผมและทีมงาน 2GMB นะครับ กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งกับการแนะนำการใช้งานแอร์รถนะครับ ครั้งนี้เรามากับรถที่ ไม่ได้เป็นรถที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ เรามากับรถ Toyota Commuter นะครับ รถตู้ คันใหญ่สุดอลังการนะครับ ก็มีเกียร์อยู่ใกล้ๆกับบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ใกล้ๆพวงมาลัยเลย แล้วก็มีแอร์ แล้วก็ มีจอภาพ ก็สำหรับแอร์ของ Commuter ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ ปรับอัตโนมือทุกประการ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับแอร์เนื่องจากมันเป็น manual ก็เหมือนทั่วๆไปเลยครับ ก็เริ่มจากซ้ายไปขวาเดี๋ยวด้วยกันทางด้านซ้ายเนี่ย ก็เริ่มจาก ตัวปรับโหมดนะครับ โหมดเป่าหน้า เป่าหน้าและเท้า เป่าเท้า เป่าเท้า แล้วก็ลมไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ แล้วก็ลมไล่ฝ้านะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย ก็เป็นไล่ฝ้าที่กระจกหลัง แต่ว่าใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนกัน ถ้ากดสัญลักษณ์ไฟติดแบบนี้ก็คือไล่ฝ้าที่กระจกหลัง ดับก็คือไม่มีการไล่ฝ้า ปุ่มก็สามารถปรับหมุน ได้เลยไม่ว่าจะใช้โหมดไหนก็แล้วแต่ ทางด้านตัวพัดลมนะครับ ก็เปิดได้ 4 ระดับครับ เหมือนรถปกติทั่วไป หากกดไฟติดแบบนี้คือใช้ลมหมุนเวียนภายในนะครับ ถ้าไฟดับเป็น ดึงลมมาจากข้างนอกนะครับ ส่วนทางด้านขวาสุด ก็คือปรับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีหน้าจอบอกอุณหภูมินะครับ ก็มีตั้งแต่ลงมา off เนี่ยก็คือ ปิดการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ได้ทำงานหน้าคลัตช์ไม่จับนะครับ แล้วก็เพิ่มระดับความเย็น ตัว Commuter ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีฮีเตอร์ ก็การปรับความเย็นเนี่ยเป็นการปรับ ตัวการตัดต่อของคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้ ตัวสัญญาณเขาเรียกว่า thermistor นะครับ มันจะอยู่บริเวณหน้า evaporator เนี่ยเขาเป็นตัว จับว่าอุณหภูมิที่ผิว evaporator เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ใช้สัญญาณตรงนั้นไปตัดต่อคอมเพรสเซอร์ ก็ถ้าเป็นแบบนี้คือเย็นสูงสุด ก็อาจจะตัดต่อนานหน่อย ก็เพื่อให้ได้ลมเย็นนานๆ เนื่องจากมันเป็น Air Manual ก็ใช้ feeling ในการปรับเองแล้วกันนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับข้างล่าง เป็นตัวเปิดพัดลมแอร์ของ แอร์ด้านหลังนะครับ ก็เนื่องจากคันนี้มันเป็นรถตู้ครับ Commuter ต้องมาเปิดแอร์ที่ตรงนี้ด้วยครับ เพิ่มความแรง ของพัดลม ก็สำหรับ Commuter เองก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแอร์ manual ที่น่าจะใช้งานกันอยู่แล้วเป็นปกติ เอามาให้ดูพอให้เห็นหน้าค่าตากันแล้วกันนะครับ ก็หากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ